คือเป็นคำแถลงกว้างๆนะครับเพราะเราจะดูเรื่องของการ ขนส่งทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางอากาศทางบกทางราง นะครับ ในเรื่องของรถไฟฟ้านี่เราก็ต้องมาดูว่าเราต้องเอ่อเชื่อมต่อทุกสายเข้ากันนะครับแล้วก็ต้องใช้บัตรใบเดียวให้ความสะดวก แล้วดึงเรื่องทั้งหมดกลับมาดูว่า ค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมจะเป็นเท่าไหร่ รัฐบาลจะต้องมีการชดเชยจุนเจือเท่าไหร่นะครับในแง่ของงบประมาณทั้งหมดขอเวลานิดนึงนะครับแต่นี่อยู่บรรจุไว้เป็นเรื่องคร่าวๆอยู่แล้วนะครับ
ที่ที่ยังไม่ทำทันทีเพราะว่างบประมาณต้องไปใช้เรื่องอื่นก่อน
ไม่ครับทำทันทีครับเราก็เริ่มเริ่มเริ่มดูแลทันทีครับ เราต้องมาเอาระบบการขนส่งทางรางทั้งหมดนะครับมาเชื่อมต่อกันให้เป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็มีบัตรใบเดียวนะครับแล้วก็ดูซิว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ
ประเมินระยะเวลากี่ปีคะ
ขอไปทำงานก่อนแล้วกันครับนี่ยังไม่ได้เข้าเข้ากระทรวงเลยท่านท่านรัฐมนตรีสุริยะยังไม่ได้เข้าเลยนะครับขอโอกาสนิดนึงนะครับทราบว่าทุกเรื่องเร่งด่วนหมดนะครับ